The Shoppes at Belle Grand Rama nine เป็นคนไทย มันเหนื่อย ไหนจะต้องช็อป ต้องชิค ต้องชิม ต้องชิล แถมต้องเช็คอินอีก โถ่เอ้ย เป็นคนไทยอ่ะ เหนื่อยมาก แล้วไง
ต่อ
The Shoppes Shopping Mall ทางเลือกใหม่ของคนกรุง ใจกลางพระรามเก้า ที่พร้อมสรรพไปด้วยร้านอาหารชั้นนำ อาทิเช่น ซูชิฮิโร่ ลิตเติ้ลฮ่องกง ภัตตาคารแกรนด์ปักกิ่ง ทรูคอฟฟี่ สุกิยะ และอื่นๆอีกมากมาย แล้วไปไง
และหากคุณไม่มีรถ คุณสามารถใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน ลงที่สถานีพระรามเก้า ทางออกที่สอง
หากคุณมีรถ ผมมีทางเลือกให้ สาม เส้นทาง หนึ่ง เข้าทางหน้าเซ็นทรัล หากคุณวิ่งมาจากถนนรัชดา สอง เข้าทางพระรามเก้าซอยเจ็ด หากคุณวิ่งมาจากถนนอสมท และ สาม วิ่งเส้นพระรามเก้า เข้าพระรามเก้าซอยสาม แต่เดี๋ยวยังไม่จบ ที่นี่เขาใจดีมาก มีรถรับส่ง shuttle bus รับส่งฟรีตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการายละเอียดติดตามที่ ที่นี่แหละ